ชาวไทย ลูกนักศึกษาทั้งหลายรีบก้าวเดินเลยลูกรีบก้าวเดินยาวๆเลยลูก 2555 อีกสักครู่จะเป็นพิธีสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยเป็นทำนองสรบัญญะ ขณะกล่าวคำสรรเสริญสบายทำกายของเราให้สบายพร้อมที่จะรองรับ
เรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้น
ทุกท่านตั้งใจสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยภะคะวา พุทธังธัมโม ธัมมังนามกราบ สอนประธานกลุ่มยูกรุ๊ปสาธุ สาธุ พร้อมกัน หันธรรมยังพุทธสา นะ โม มังพุทธมามะกัง
สังโฆทาเร ปานุเปตัง
การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ประธานจัดงานโครงการ
กราบแนนคณะกรรมการจัดงาน คณะเจ้าภาพอุปถัมภ์พลเอกธวัชชัยสมุทรสาครที่ปรึกษากองทัพบก ท่านพลตำรวจโท
นายแพทย์พรชัยพิญญพงศ์ประธานยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกนะครับประธานองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกได้เป็นตัวแทนในการรับมอบนะครับและขอเรียนเชิญพ่อแม่ ปรบมือดังๆยาวๆนานๆเลยครับ ให้เกิดสันติสุข
พลังแห่งการตรัสรู้ธรรม แด่พุทธบุตร
ธุ สาธุ สาธุ ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านได้กลับเข้านั่งประจำที่นะครับลำดับต่อไปจะเป็นการถวายเทียนพรรษาสินไทยคุณพลอยโตหมื่นวัยคุณจิรา ธุ ขอเรียนเชิญทุกท่านได้กลับเข้านั่งประจำที่นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้เป็นตัวแทนนะครับของสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านที่มา
การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ภาพ ในนามพระเดชพระคุณ
เอวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา
อายุโก ภวสัจจันตุสัพพะโรโย สุขี ทีฆายุโก ภวสัพพิติโย วิวัชชันเทวตาสัมป ทั
กับละเอียดสีมาในการก่อน รวม ภิกษุสงฆ์ทั่วถิ่นแผ่นดินไทย
สืบศาสตร์สารตามรอยบาทพระสัมมา
ทุกภพชาติได้พบพระรัตนตรัย วัตตภัย
จากใจ
ของข้าพเจ้าด้วยเถิ
ของข้าพเจ้าด้วยเถิด
ด ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าในวันนี้ครับ
ขณะนี้ภาพที่ปรากฏในเบื้องหน้าของเราถ่ายทอดผ่านสัญญาณเครือข่ายดาวเทียมครอบคลุม6ทวีปทั่วโลกประชากร 6,000 ล้านคนนะคะกำลังมองเห็นภาพที่จังหวัดนครราชสีมามาตรฐานดีเด่นถึง12 รางวัลดังนั้นเชิญชวนทุกท่านเป็นต้นแบบต้นทุนในฐานะชาวพุทธตัวแทนชาวพุทธทั่วโลกเลยนะคะที่ท่านตักบาตรกันค่ะ
ครับ โดยใส่บาตรกันไปเรื่อยๆนะครับให้ แถวแรกนะครับสาธุชน
ช่วยมากกว่า
ใครยืนขอให้
นั่งลงนะคะ
ใครยืนก็นั่งลงนะครับ
วันนี้เรา
คนคณะสงฆ์ทุกรูปนะครับหลังจากรับบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนิมนต์รับภัตตาหารเพลนะครับที่บริเวณด้านหลังนะครับเก้าอี้นะครับที่พระคุณเจ้าได้นั่งนะครับด้านหลังเก้าอี้ที่พระคุณเจ้าหล่นเวลาคัดแยกก็ค่อนข้างลำบากนะครับ
ค่ะ
ก็ขอความกรุณาถ้าท่านใดมีเป็นปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นธนบัตรนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าแบงค์นี่แหละครับไปทำที่ต้นผ้าป่าด้วยกันนะครับ
ปีนะคะ
ใช่
ดังนั้นเราต้องไปร่วมกันทำบุญค่ะถวายค่ายานพาหนะต้นผ้าป่าค่ะ
ทุกต้นเลยได้ใช่ไหมครับ
ทุกต้นเลยนะคะ
ใส่บาตรแล้วก็ทำได้
ใช่ค่ะ
ยังไม่ใส่บาตรก็ทำได้
ใช่ค่ะ
นะไปทำที่ต้นผ้าป่ารับรองว่าถึงพระทั้ง20,000 รูปอย่างแน่นอนวันนี้แห่งชาติขอบคุณพลอากาศเอกวีรวุฒิ ปวปริยะประธาน สหพันธ์โทเป็นจันทร์ล้อจากชัยครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านพลตำรวจตรีองค์อาจผิวเรืองนนท์ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรนครราชสีมานะคะท่านพลตำรวจโทภานุเกิดลาภผลท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3